สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาสวนอาณาจักรของโทนหนึ่งครับกับสิบสามไร่ ตรงนี้เลยครับ ดำข้ามปี หรือว่าเทข้ามปีเลยครับ อันนี้น้องใหม่ น้องใหม่ของโทนหนึ่งเขา โอ้ตรงนี้รอยจมแน่นอนเลย เลือกดำเอาครับสามสิบสามไร่ ดำตรงไหนก็ได้ คันแรกครับ ที่มาถ่ายทำแล้วก็ไม่เจอ มีทั้งหมดห้าคันครับเอาหกคันมั้ง โอ้ยสบายเลย ที่ดำเขากว้าง น่าจะได้เที่ยวอ่า สามชา หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้ว ไปแล้วครับหนึ่งคันเดี๋ยวใครจะเป็นคันต่อไป โอ้เล็กสจวต ตามมาด้วยเล็กสจวตครับ มาแบบระเบิดระเบิดฝุ่น <laughs> พูดผิดระเบิดฝุ่น มาแล้วครับดำตรงไหนไม่ต้องมีคนแจกตั๋ว ดำเลย หรือว่าแจกที่ไหนไม่รู้นะ เล็กจวดครับ ใช้ยาไอ้หนุ่มไฟแรง เล็กจวด กับเมกา เออ โอ้ เฮ้ยถอยไปไกลได้จมนะรถไถก็ไม่อยู่ด้วย รถไถเขาไปไหนไม่รู้ครับ เล็กจวด โอ้ยฝาท้าย ต้องไปเชื่อมใหม่แล้วนะตัวปิด เฮ้ย เล็กจวดยานะเจ้า โอ้ย เฮ้ยรองเท้า เออไปทางนู้นแหละ สวัสดีครับ เอ้
เขาให้ไปวิ่งดิน
ฮะ ไม่วิ่ง
เขาให้ลูกชาย
วิ่งอยู่สายที่สอง สายที่สอง
คนจากแถวที่สองไปนู่น
ใช่ ไกลไหม
ไปเลย
เย้ไม่ไกลหรอกโอ้ดูท่อหางอึ่งครับเบิ้ลหน่อยดิ โอ้ไม่มีควันถือว่าผ่าน คันนี้ แข็งแรงมาก เล็กจวดครับ ตามมาด้วยเสี่ยบอยครับน้องบักนาว หรือน้องมะนาว เวลาเบรกจะดังมาก ตัวตัดลมใส่ แตรครับ เขาจะดำตรงไหน กันชนไม่ต้องมีครับถอดออก มันจะอาจจะรอรอไปสไตล์ของเสี่ยบอย ข้างหน้าไม่ต้องสงสัยเป็นหลอดไฟ มันจะแตกไหม โอ้ ท่อ เฟสสาม โอ้ดูเข้าไปครับ โอ้ ไม่มีการหยอดเลยครับ โอ้มีเสียงญี่ปุ่นด้วย เราอยู่แต่ในบ่อเราไม่รู้ว่ามีเสียงญี่ปุ่นนะเขาเดินใส่อย่างเดียว ถอยใส่ถอยใส่ ตรงนี้เองครับ เสียงญี่ปุ่น แปลว่าอะไรไม่รู้ ว่ายกเร็วๆเดี๋ยวมันคว่ำ รีบๆยกจะได้ไป นะ เสียงดังอีกต่างหาก ตีท้ายหน่อยสิ โอ้มาแบบนิ่มๆไว้ เสี่ยบอย อ่า สวัสดีครับ บางคนท้องช้าง อ้าว กาโต้ ออกทำงานแล้วครับ <laughs> เอาเดี๋ยวมาดู อันนี้ก่อน สมบัติพ่อตาครับ โดยจานโอ โอดำซิ่ง กับท่อเยอะๆ โอดำซิ่งครับ โอ้จะถอยไปถึงไหนอ่ะ รถเขาแรงอยู่แล้วครับค่อยๆกระตึบไป สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ ตามมาด้วยครับ ร็อกกี้ ไล่กันเลยครับทีมงานนี้ แต่ว่าอาจารย์ออสขุด ได้เร็วมาก และสุดท้ายสุดท้ายน่าจะเป็น อ่าต้อมหมอความนะต้อมใจเย็นไว้ โอ้ใส่กระจกเลนมาด้วย ใส่หมวก ใส่ท่อแฝดสาม แล้วก็ใส่ฝาครอบ เริ่มจะโอเคแล้วครับร็อกกี้คันนี้ ออกมาจากสระแก้วเชียงกงครับ ซื้อต่อจากเสียตินก็มาอยู่กับเสียตินเลยครับคันนี้ มาไกลมาจากอุบลราชธานีครับ หน้าแฝดสามนะอยู่ด้านหน้า แรงครับเฟืองฮีโน่ตัวนี้เฟืองท้าย ด้านหน้าน่าจะเป็นไฟ อะไรนะครับ อ๋อลูกชาย <laughs> เสี่ยอ้ำครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว ครับ อัธยาศัยดีมากครับ ทีมงานโทนหนึ่ง มีการทักทาย ไม่ ไม่ถือตัวครับ เนี่ยคันสุดท้ายมาแล้ว ต้อมใจเย็นเว้ย หรือว่าต้อมหมอความ ส่วนฝั่งนู้นกาโต้ ทำงานครับแมคโคร ต้มหมอความ หรือว่าต้มใจเย็น มันเข้าไปทางไหนล่ะ โอ้ไอ้นี่ความคิดจะไม่เหมือนคนอื่นนะ ต้องตามไปครับ เอ๊ะปกติเขาจะดำอยู่ฝั่งนี้นะ แต่ไอ้คันนี้ทำไมไปทางทางไหนล่ะ โอ้ยเราเดินตาม เหนื่อยได้นี่ โอ้เขามาดำแถวนี้เองครับ เลือกสถานที่แบบ ให้มันจม <laughs> จมซะเนาะ โอ้รถเขาแรงอยู่แล้ว เฮ้ย จม <laughs> เกือบ <laughs> หาเรื่อง ต้มหมอความ พื้นที่ตรงนี้มันฝนพึ่ง อ๋อน้ำพึ่งยุบไปครับฝนตก ที่แข็งๆไม่ไปนะ ชอบ ชอบมาที่แบบ เสี่ยงๆ <laughs> ฟูโซ่ของดินด่วนเขาครับ ต้อมหมอความเป็นคนขับ อ่ะ สุดท้ายแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ที่สิบสามไร่ ของโทนหนึ่งครับ ดำข้ามปีเลย ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หกล้อดำกินด้วยครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ